สวัสดีครับผม อภินันท์นะครับ เรียนอยู่ชั้นปวส2แผนกอิเล็กทรอนิกส์นะครับนี่เพื่อนผมครับ
ไอ้
อนุพลนะครับไอ้ง่อย นี่ก็
เงาะ
ไอ้ตุ๊ตู่ครับ เรียนอยู่ชั้นปวส2 แผนกอิเล็กเหมือนกันนะครับ
พูดเสียงดังน้ำพ่อมึงไง
วันนี้มาพบกับเรานะครับ รายการพาทัวร์โรงเรียนนะครับ
อีไตครับ
เกลือนะครับ แล้ววันนี้เราจะพาคุณทัวร์ว่าวันนี้เทคนิคบ้านค่ายมีอะไรดีบ้างนะ
เราจะไปพาไปดูสาวๆที่
วันหนึ่งนะครับเราทำอะไรกันบ้างนะ
ไอ้ตูเก็บ ไปกี่คนแล้วตู
ติดตามต่อไปเลย เราจะมาถามกันนะครับ ว่าเด็กที่นี่เขาเรียนอะไรกันนะ แต่ละวันเราจะเริ่มจาก ไอ้ตู่
ตัวไหนตัดอยู่
อ่ะไม่ทราบว่าคุณจะเรียนวิชาอะไรต่อไปเห็นอ่านหนังสือคำคอมเมนต์
เปียว
ภาษาอังกฤษครับ
เปียว
ที่จะเรียนต่อไปคือคณิตครับ
เปียว เปียว
หลักๆของผมคือ ต้องมาเรียนครับมาเรียน เรียนหนังสือครับ เสร็จแล้วก็กินข้าว ตบด้วย เดสาวครับ
ไอ้เกลือเอ้ย
<laughs> ก็
มึง
ชีวิต
เกิดแล้วมึงเจ็บเลยสัตว์
ของวัยรุ่นก็เป็นอย่างนี้นะครับ
ก็จบไปแล้วนะเมื่อกี้ถามพี่ตู่เขา ก็ได้ข้อสรุปออกมาว่าอย่างที่เขาว่า
ก็มึงบ้าไอ้เหี้ยเปียวไอ้สัตว์เอ้ยมึงไม่อายเขาบ้างเหรอวะ
ต่อไป เดี๋ยวเราไปดู คนอื่น โอเคนะ อันนี้ครับนี่คือทางลงไปกินข้าวของโรงอาหารเรานะครับ ระยะทางก็ จากข้างบนที่เรานั่งเมื่อกี้ก็ลงมาก็ ราวๆเกือบ500 เมตรนะ เด็กทุกคนที่เรียนอยู่ข้างบนนะครับ คือจะมาลงกินข้าว จะขายตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาจนถึง 12 นาฬิกาครึ่งมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ นี่คือบรรยากาศการลงมากินข้าวนะครับ มีทั้งผู้หญิงและผู้ชาย
นมโคตรใหญ่ นมโคตรใหญ่ โคตรใหญ่
อันนี้ร้านป้าเล็กนะครับ ขายกับข้าวนะครับ อาหารหนึ่งอย่าง20 บาทนะครับ รวมๆข้าวก็25นะ แผนกอิเล็กก็ลงมากินที่นี่ประจำครับ
ครับกวนตีนป้า ป้าครับ ไม่กินครับ แล้วก็ไม่ไปด้วยครับ
อันนี้ครับ
เดี๋ยว อะไร
ไปกันเรียม
ไม่เอาป้าไม่
เอาเนี่ยป้าผมเอาไข่
ลาบ
ไข่กับไข่ดาวครับ
อันนี้
ไข่ดาวป้าไข่ดาว
ตีนป้า
ไอเกลือช้าเอง
ลาบไข่ดาว ไข่แดงเกาะ
ครับนี่ก็ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ แยกมาจากร้าน ข้างๆเมื่อกี้ร้านป้าเล็กสาขา2 <laughs> นะนี่ทำก๋วยเตี๋ยวอร่อยที่สุดในวิไลแล้วเพราะว่า เจ้าเดียว
เจ้าเดียว
อร่อยไหมน้อง
ยังไม่ได้กินเลย
ฮะ ฮะอร่อยปะนี่ครับน้องน้องเหมือนกันครับรุ่นน้องครับ
ยังไม่ได้กินเลย
น้องบอกอร่อย อันนี้ก็คือความวุ่นวายของโรงอาหารครับตอนนี้ก็ฝนตกแม่อยู่ดีๆฝนก็ตก นะเรามาดูความวุ่นวายของโรงอาหารกัน เด็กก็ลงมาเกือบจะ ทยอยลงมาเรื่อยๆนะครับก็เป็นเวลา 12:13 น.แล้วนะเด็กก็จะเริ่มทยอยลงมากินข้าวกันตอนนี้โต๊ะจะเต็มมากเลย ยังไม่เต็มครับโล่งโจ้ง
แล้ว
เพียงพอครับอาหารเราเพียงพอนี่คือวิทยาลัยเทคนิคบ้านค่ายตอนเที่ยงนะฮะบรรยากาศเป็นอย่างนี้ ก็เนี่ยท่านที่เห็นนะครับนั่นคือร้านขายน้ำนะหรือขายขนม ถัดไปนู่นก็ร้านข้าวอีกร้านหนึ่งแล้วร้าน ลูกชิ้นลองมาก็ร้าน ผลไม้นะ ก็ขอเท่านี้ก่อน มึงจะถ่ายเปลืองแบตนี่อีเชี่ยแบตมีจำกัดนะมึง เดี๋ยวไปตลอด นี่ครับพี่โป้งเซียนคอมครับกลับบ้านเหมือนกันครับ มาเร็วครับกลับก็เร็ว เนี่ยครับตอนเย็นถ้ากลับบ้านกันเยอะครับกลับกันเป็นฝูง <laughs> มาก็ช้ากลับก็เร็ว นี่ครับพี่เมไตเคสอาร์ครับ นี่ครับพี่เติร์กพี่โอสุดหล่อครับ